ตอนนี้เนซึโกะยังรอดอยู่ light red light red นี่ไง light red ใช่ไหมอุ้ยใช่ใช่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะว้า สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเอง แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กัน Color Block นะคะก็จะมารื้อฟื้นความจำกันสักหน่อย แบบนี้ชื่อภาษาไทยว่าอย่าเหยียบสีผิดนะคะถ้าเกิดเหยียบสีผิดก็คือตายนั่นเอง แต่ว่าวันนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราจะพาเนซึโกะนะคะมาเล่นเกมเหยียบสีผิดนั่นเองนะคะอ่ะอยากรู้ว่าเนซึโกะจะเล่นเก่งหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะทะเลเห็นตอนนี้เนซึโกะนะคะก็มาอยู่ใน map Color Block แล้วนะ ใน map นี้นะคะพี่นิวเคยเล่นไปแล้วประมาณหนึ่งหรือสองรอบนี่แหละเป็น map ที่สนุกมากเลยนะคะโอ้โหรู้สึกว่ามันมีการอัปเดตอะไรขึ้นมาเยอะมากทีเดียวนะคะเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงมาใหม่เพียบเลยด้านล่างนี่คืออะไรเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยมีท่าเต้นด้วยแล้วก็อะไรเนี่ยฮะอันนี้คือท่าอะไรท่าโดนเตะเหรออุ้ยถึงเวลาที่เราต้องมาเล่นเกมเหยียบสีแล้วนะคะมันให้เราไปที่สีน้ำตาลเอ้าเรายืนอยู่ที่สีน้ำตาลพอดีเลยอ่าเนซึโกะสู้สู้เนซึโกะสู้สู้ต้องทำได้นะคะต่อไปเป็นสีม่วงสีม่วงก็ตรงนี้เลยนะคะสีม่วงก็ตรงนี้เลยอ่าถูกต้องนะ ต่อไปสีอะไรมา สี สีเขียวนะสีเขียวแก่นะคะใช่เลยเขียวนี้ป่ะ เฮ้ยเขียวไหนเฮ้ยเขียวโอ้โหเกือบไม่รอด เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้พี่นิวตาบอดสีแน่เลยเนี่ยต่อไปสีน้ำเงินนะคะน้ำเงินอันนี้เลยนะคะน้ำเงินนะคะต้องระวังให้ดีมันมีสีเขียวแก่กับสีเขียวอ่อนต่อไปสีฟ้าอ่อนนะคะสีฟ้าอ่อนนะโอเค เนซึโกะยังรอดนะคะเนซึโกะยังรอดต่อไปนะมาเจนต้าสีไหนอะสีนี้ป่ะเออตามเพื่อนไปนะ มาเจนต้าออกแนวสีบานเย็นอะไรแบบนี้นะคะต่อไปสีชมพูอ้าวนี่เลยเรายืนอยู่ที่สีชมพูอยู่แล้วเป็นสีโปรดของเนซึโกะเลยนะคะสีชมพูสีเขียวนะคะเขียวไหนเขียวนี้นะคะทุกคนเขียวนี้นะคะไม่ใช่เขียวแก่นะจำไว้หุ้ย เหลือกี่คนเนี่ยเหลือสี่คนนะโอ้ยสี dark blue dark blue โอ้สีน้ำเงินเข้มเกือบไม่รอดเนซึโกะเกือบไม่รอดนี่ค่ะสีน้ำเงินเข้มนะคะต่อไปสีน้ำตาลไปเลยนี่ไงทุกคนใกล้ๆเราหุ้ยตอนนี้เหลือหุ้ยเหลือสองคน เนซึโกะต่อไปสีขาวสีขาวใกล้ๆเลยเย่อุ้ยโอเคเนซึโกะเธอต้องชนะให้ได้ต่อไปสีสีสีเขียวเขียวนี่เขียวนี่อืมโอ้โหมาด้วยกันมาด้วยกันเลยนะคะระหว่างเนซึโกะกับเธอผู้นี้สีนี้สีนี้เอ้ย light red นะสีเป็นสีแดงสว่างนะ light red ต่อไปสีแดงนี่ค่ะสีแดงนี่เลยไอ้อู้ผิดเหรอเฮ้ยเราผิดนะโอ้โห เนซึโกะผิดเลยนะคะ ไม่เป็นไร นี่ค่ะถ้าเกิดใครชนะก็จะได้กลายเป็นยักษ์นะคะแล้วก็ไปเต้นอยู่กลางฟอร์นะคะแบบนี้ในตาถัดไปเนซึโกะต้องชนะชมพูนะคะโอ้โหเพียบเลยชมพูไหนชมพูนี่เกือบผิด เกือบผิดนะคะเมื่อกี้มันเป็นสีมาเจนต้านะคะที่พี่นิวไปเหยียบเกือบผิดนะคะชมพูนี่นี่นี่อืมอืมกระโดดไปนี่ค่ะเนซึโกะเธอต้องทำได้เนซึโกะ อ่ะถัดไปนะคะเป็นสี dark green นี่สีเขียวเข้มเขียวเข้มนะ dark green โอเค รอดนะรอดนะตอนนี้เหลืออยู่ห้าคนนะคะถัดไปสีมาเจนต้านี่เลยโดดไปเลยนะคะนี่คือสีมาเจนต้านะคะเป็นสีออกแนวแบบชมพูเข้มถัดไปนะคะสีเขียวโอ้โหนี่เพียบเลยนะคะสีเขียวสีเขียวอ่อนสีเขียวมะนาวตอนนี้เหลือสี่คนแล้วนะคะ อ้าวถัดไปสีดำสีดำเฮ้ยสีดำสีดำโอ้ยโหเกือบไม่รอด โอ้โหเกือบกระโดดมาไม่ถึงนะคะอ่าถัดไป light red light red light red นี่ป่ะนี่ไหมเออใช่ใช่โอเคตอนนี้เหลือกี่คนตอนนี้เหลือสี่คนนะถัดไปสี dark green สีเขียวแก่อืมเขียวแก่ก็เขียวแก่นะยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เขียวสว่างเขียวมะนาวเขียวมะนาวนะคะโอเคก็รอดอยู่อุ้ยมีคนตกลงไปคนนึงแล้วนะคะตอนนี้เนซึโกะยังรอดอยู่ light red light red นี่ไง light red ใช่ไหมอุ้ยใช่ใช่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะว้านู่นเลยทุกคนเนซึโกะนะคะได้กลายเป็นร่างยักษ์แล้วก็ได้ไปเต้นอยู่กลางฟอร์นะคะสุดยอดเลยในที่สุดเราก็ชนะมาจนได้นะคะอ่ะมาแข่งกันต่อนะคะสีแรกเลยคือสีน้ำเงินอ่าตรงนี้เลยนะคะ easy easy ตรงที่เรายืนอยู่ถัดไปเป็นสีอะไรมาเจนต้านะคะนี่มาเจนต้าคือตรงนี้เลยง่ายๆนะทุกคนต่อไปนะเป็นสีอะไรเหลืองอ่าเหลืองแค่ก้าวเดียวก็ถึงแล้วนะคะสีเหลืองอยู่ใกล้ๆเราต่อไปเป็นสีสีอะไรสีชมพูนี่เลยก็ใกล้ๆเราอีกนะคะอยู่ใกล้ๆเราเลยทุกคนนะโอ้โห easy easy นี่หมุนตัวด้วยเป็นไงสุดยอดต่อไปนะคะสีชมพูอ่ะชมพูก็ใกล้ๆเราอีกนะคะชมพูก็ใกล้ๆเรา <laughs> ชอบท่าทางมากนี่ <laughs> มีเต้นด้วยต่อไปนะสีอะไรสีชมพูชมพูอ่าเออโอเค รอดอยู่โอเคยังรอดอยู่นะคะยังรอดอยู่ถัดไปนะคะสีอะไรสีดำสีดำใกล้ๆมีไหมมีไหมมีอือก็ยังรอดนะ <laughs> เกือบไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้สีดำอยู่ไกลเรามากเลยนะคะต่อไปสีเหลืองนะสีเหลืองสีเหลืองอ่าสีเหลืองนะอุ้ยรอดไหมรอดนะคะอุ้ยเหลือสามคนตอนนี้เหลือสามคนแล้วนะคะ ต่อไปสีดำสีดำสีดำเอ้ยหุย เฉียดไปนิดเดียวเกือบตกนะคะถัดไปนะสีอะไรสีเหลืองโอ้โหใกล้ๆเลยเดินไปสองสามก้าวก็ถึงนะคะสีเหลืองอยู่ใกล้เราเลยนะคะเนซึโกะเธอต้องทำได้สีอะไร dark blue นี่เลย <laughs> ตรงที่เพื่อนเรายืนอยู่เลยนะคะสีน้ำเงินเข้มนะคะโอเคมาเจนต้าอีกแล้วใกล้ๆกันเลย โอ้ยเหลือสองคนแล้วนะคะเอาแหละเนซึโกะเธอต้องทำได้เพราะว่ามันเหลือสองคนแล้วสีสีดำสีดำสีดำอู้ยลิ้นพันกันทีเดียวสีดำนะสีดำโอเค อ่ะถัดไปนะสีอะไรสีสีดำสีดำอุ้ยโอ้ยเฮ้ยร่วงโอ้ไม่ทันน่ะ สรุปว่าเพื่อนเราคนนั้นนะคะเนี่ยค่ะคนนี้ชนะไปเลยนะคะโอ้โหแล้วเขาก็ได้ไปเต้นอยู่กลางฟอร์อ่ะเราเปลี่ยน map บ้างดีกว่านะอันนี้มันเป็น map falling color block นะคือประมาณว่าการเหยียบสีให้ถูกเหมือนกันนะคะอยากรู้เป็นยังไงก็ต้องไปเล่นกันเอาล่ะตอนนี้เราก็พาเนซึโกะนะคะมาแข่งอีก map หนึ่งนะคะคือ map เนี้ยเราต้องทำการวิ่งไปเรื่อยๆนะคะโดยห้ามร่วงลงไปด้านล่างนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราตกก่อนใครเนี่ยคือเราแพ้นะคะเราต้องวิ่งไปบนบล็อกแบบนี้อ่าอุ้ยมันมันจบกันแล้วโอ้ยตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวถ้าเกิดใครร่วงช้าที่สุดคนนั้นชนะนะคะนี่ค่ะหมดแล้วหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอุ้ยหมดแล้วอุ้ยหมดแล้วเราร่วงมาสีม่วงแล้วนะคะตอนนี้เราต้องอยู่บนสีม่วงให้นานที่สุดเอาแหละเนซุโกะเธอต้องทำได้นะเนซุโกะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้แผ่นจะหมดแล้วนะแผ่นจะหมดเฮ้ยกระโดดไปอืมโดดได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยยังอยู่สีม่วงลงไปสีชมพูแล้วนะคะตอนนี้เราลงมาอยู่สีชมพูแล้วรู้สึกว่ามันจะแข่งกันเป็นทีมนะคะอันนี้พี่นิวอยู่ทีมสีเขียวป่ะอ๋อใช่ทุกคนเราอยู่ทีมสีเขียวนะคะมันจะบอกอยู่บนหัวนะคะว่าใครอยู่สีอะไรบ้างแบบนี้นะคะก็พี่นิวอยู่ทีมสีเขียวนะคะเอาแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะคะร่วงลงมาอีกแล้วมาดูกันนะคะว่าทีมสีเขียวกับทีมสีฟ้านะคะอันไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปตอนนี้พี่นิวร่วงลงมาอยู่ตรงสีเขียวแล้วนะคะรู้สึกว่าไม่มีแล้วไม่มีแล้วอืมโอเคมาอยู่สีขาวแล้วนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าสีเขียวเหลือสามคนป่ะอ๋อนี่ไงสีเขียวเหลือสามคนสีฟ้าเหลือสองคนเอ้ยเหลือเหลือหนึ่งคนแล้วนะคะเฮ้ยสีฟ้าหมดแล้วสีฟ้าไม่มีใครเหลือโอเคเมื่อกี้สีเขียวชนะไปนะเย้ เฮ้ยนี่เลยแล้วเราก็จะได้ไปเต้นอยู่กลางฟอร์นะคะเห็นตัวเนซุโกะไหมเนซุโกะกำลังเต้นอยู่นะคะดูดิ <laughs> อย่างเท่เลยเลือกโหมดทีมนะอ๋อมันมีโหมดให้เลือกด้วยว่าจะเลือกโหมดอะไรโอเคทุกคนมาเลือกโหมดทีมนะคะก็มาดูกันว่าครั้งนี้เนซุโกะอยู่สีอะไรสีเขียวเหมือนเดิมนะคะครั้งนี้เนซุโกะอยู่สีเขียวเหมือนเดิมอ่ะไปเราต้องทำให้ได้นะทุกคนโอ้โหนี่ไงสีฟ้าก็มาแล้วนะคะเราต้องทำให้ได้เราต้องยืนหยัดอยู่ด้านบนนี้ให้ได้โดยห้ามร่วงลงไปนะคะทำยังไงก็ได้ทุกคนให้เราแบบว่าร่วงลงไปให้ไอ้โอ้ยไม่ทัน ตอนนี้เนซุโกะนะคะร่วงอยู่สีม่วงแล้วเอาแล้วทุกคนเดี๋ยว <laughs> ตอนนี้นะคะเหลือห้าคนเท่ากันนะระหว่างสีเขียวกับสีฟ้านะคะเหลือห้าคนเท่ากันก็วิ่งเหยียบไปเรื่อยๆแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหดูสีฟ้าวิ่งสีฟ้าวิ่งซะแบบว่าเราแทบไม่มีพื้นที่เลยนะคะเอาไงเอาไงไปทางไหนดีเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเกือบร่วงเกือบร่วงอย่าเพิ่งร่วงโอ้ยสีเขียวแล้วโอ้ไม่โอ้สีขาวแล้วทุกคนโอ้ my god โอ้ยเนซุโกะคือตอนนี้เนซุโกะนะคะอยู่สีสุดท้ายแล้วนะคะ สีสุดท้ายแล้วจริงๆลาก่อยไม่ทันจริงๆนะคะอ่ะตอนนี้สีเขียวเหลือสองคนสีฟ้าเหลือสามคนอ้าวสีเขียวเหลือคนนึงแล้วนะคะมาลุ้นกันเลยนะคะว่าทีมของเราอ้าวตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งเหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะลุ้นมากเลยลุ้นมากเลยนะคะสรุป blue team ชนะนะคะฝ่ายสีน้ำเงินชนะไปนะทุกคนโอ้โห เซ็งเลยนะสีน้ำเงินชนะไปก็ละค่ะวันนี้นะพี่นิวได้พาเนซึโกะนะคะมาเล่นเกมเหยียบสีผิดนะคะก็ถ้าเกิดเหยียบผิดก็คือตายนั่นเองเป็นอีกเกมหนึ่งใน Roblox ที่สนุกมากๆแถมมีหลายแบบด้วยนะคะก็ถ้าเกิดใครนะคะอยากเล่นแบบแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะมาเล่นตามเนซุโกะกันรับรองว่าสนุกแน่นอนว่าเราจะสามารถนำทีมของเราชนะได้หรือไม่นะคะตอนนี้เนซุโกะอยู่สีเขียวนะคะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวนะรู้สึกว่าไอ้สีน้ำเงินนี่มันไล่ตามเรามานะคะยังไงเฮ้ยยังไงยังไงโอ้ยังอยู่ยังอยู่แต่ดูแต่ดูแล้วก็ไม่น่ารอดดูแล้วก็ไม่น่ารอดเอาล่วงลงไปดีกว่านะคะมาลุ้นในตานี้กันนะคะว่าเรานะคะจะยังสามารถนำทีมสีเขียวชนะได้หรือไม่นะทุกคนตอนนี้สีเขียวเหลือแค่สามคนเท่านั้นสีเขียวเหลือแค่สามคนเท่านั้นโอ้ my god โอเคยังอยู่ยังอยู่ที่สีม่วงนะคะสีเขียวเหลือสองคนแล้ว <laughs> ให้ตายเดี๋ยวทุกคนตอนนี้สีเขียวเหลือแค่สองคนนะคะในขณะที่สีน้ำเงินนะคะเหลือทั้งห้าคนโอ้ my god แบบนี้จะชนะหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะยังอยู่เนซุโกะยังอยู่นะคะเนซุโกะอ้าเนซุโกะอุ้ยเนซุโกะเป็นสีชมพูแล้วโอ้ my god ตอนนี้สีเขียวเหลือเราคนเดียว สีเขียวเหลือเราแค่คนเดียวนะคะทุกคนเอาแหละทุกคน เนซุโกะคือความหวังของหมู่บ้านยังไงตอนนี้เหลือสี่ต่อหนึ่งนะคะสีฟ้าเหลือสี่สีเขียวเหลือหนึ่งอ้าวตอนนี้สีฟ้าเหลือสองแล้วนะคะเอาละความหวังของเราเริ่มมาแล้วเนซุโกะเธอต้องอยู่บนสีชมพูให้ได้เธอห้ามร่วงจากสีชมพูเด็ดขาดโอ้โอ้ my god ทุกคนตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวยังไงเฮ้ยไปไปเฮ้ยอืมได้ได้เฮ้ยเนซุโกะเนซุโกะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god เดี๋ยวเฮ้ยสีเขียวชนะโอ้โหเนซุโกะเธอทำให้สีเขียวชนะโอ้ my god ไปเต้นเลยเนซุโกะนี่ไงเนซุโกะออกมาเต้นกับพวกเพื่อนนะคะเนซุโกะทำให้ทีมสีเขียวชนะเย้ เนซุโกะเธอเก่งจริงๆเลยวู้รู้สึกว่าการแต่งตัวเป็นเนซุโกะเนี่ยทำให้เราดวงดีนะ <laughs>